ใครกันนะ อยู่ช่อง 7 นานที่สุด สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเราจะมาเปิด 7 อันดับนักแสดงในสังกัดช่อง 7 ที่อยู่กับช่อง 7 นานที่สุด จะนับตั้งแต่ผลงานเรื่องแรกที่แสดงที่หน้าจอช่อง 7 จนถึงปัจจุบัน คลิปนี้นะคะ รวมทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายเลย ก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่าทั้ง 7 อันดับเนี่ยจะมีใครบ้าง แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่นะคะ ที่อยู่กับช่องมานานแล้ว ขึ้นชื่อว่าอยู่กับช่อง 7 มานานก็คงจะไม่มีนักแสดงรุ่นเล็กหรอก คลิปนี้นะคะ จะจัดอันดับตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปเลย ก็เลยคัดมาได้ 7 คนนะคะ ก็ไปดูกันเลย ก็มาเริ่มกันที่อันดับที่ 7 ก็คือคนแรกของเราในคลิปนี้ ก็คือพระเอกหนุ่มมาดเข้ม นัทอติรุธ นัทอติรุธนะคะ ผลงานเรื่องแรกกับทางช่อง 7 ก็คือเรื่องพลิกดินสู่ดาว ถึงแม้ว่าบทในเรื่องนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เด่นอะไรมาก แต่ก็ถือว่าทำให้เขาแจ้งเกิดได้นะคะ พลิกดินสู่ดาว on air ปี 2549 จนถึงตอนนี้ทั้งหมด 15 ปีพอดี ผลงานที่กำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้ก็มีเรื่องกรงน้ำผึ้ง คนต่อมาก็คืออันดับที่ 6 จะเป็นใครไปได้ ก็คือพระเอกเบอร์หนึ่งของเรานั่นเอง เวียร์ ศุกลวัฒน์อยู่ช่อง 7 มาทั้งหมด 15 ปี ผลงานเรื่องแรกคือพลิกดินสู่ดาว on air ปี 2549 ถึงแม้ว่าในคลิปนี้ยังมีพระเอกอีกหลายคนที่อยู่กับช่อง 7 มานานกว่าเวียร์ ศุกลวัฒน์แต่เวียร์ ศุกลวัฒน์ก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ได้รับโอกาสดีๆ จากทางช่องมาโดยตลอด จนปัจจุบันนี้เขาขึ้นแท่นเป็นพระเอกเบอร์หนึ่งของช่องไปแล้ว และเมื่อไม่นานมานี้ เขาก็เพิ่งต่อสัญญาที่บ้านหลังนี้หลังเดิม เรียกได้ว่าอยู่กับบ้านหลังนี้ไปอีกยาวๆเลย ส่วนผลงานของเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่กำลังถ่ายทำอยู่ ก็มีเรื่องกรงน้ำผึ้ง คนต่อมาก็คืออันดับที่ 5 จะเป็นใครไปได้นอกจากพระเอกมาดเข้มคนนี้ เอกรังสีโรจน์ เอกรังสีโรจน์นะคะ ผลงานเรื่องแรกกับทางช่อง 7 เนี่ย ก็คือเรื่องจำเลยรัก on air เมื่อปี 2541 แต่ผลงานในฐานะนักแสดงช่อง 7 ก็คือเรื่องอังกอร์ภาค 2 on air ปี 2548 เท่ากับว่าเขาอยู่กับช่อง 7 มาถึง 16 ปี เอกรังสีโรจน์นะคะ ปัจจุบันนี้นอกจากจะเป็นนักแสดงแล้ว เขายังเป็นผู้จัดผู้กำกับละครด้วย ผลงานของเขาในฐานะผู้กำกับละครนะคะ ก็คือเรื่องคนเหนือคนที่ร่วมกับค่ายโคลิเซียม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องหุบพญาเสือที่ร่วมกับค่ายอาฉลอง คนต่อมาก็คืออันดับที่ 4 เป็นพระเอกอีกแล้วจ้า ก็คือพระเอกโน้ตวัชรบูล โน้ตวัชรบูลเล่นละครเรื่องแรกกับทางช่อง 7 ก็คือเรื่องผักบุ้งกับกุ้งนาง on air ปี 2547 จนถึงปัจจุบันนี้ก็ทั้งหมด 17 ปี ส่วนผลงานเรื่องใหม่ที่เราจะได้รับชมกันในปีนี้ ก็มีเรื่องแม่เบี้ย แล้วก็เรื่องหุบพญาเสือ อันดับต่อมาก็คืออันดับที่ 3 เป็นพระเอกอีกแล้ว ก็คือน้ำละพีพัฒน์ผลงานเรื่องแรกกับทางช่อง 7 ก็คือ ผีขี้เหงานะคะ ออนแอร์ปี 2545 จนถึงตอนนี้เขาอยู่กับทางช่อง 7 มาทั้งหมด 19 ปี เป็นทั้งพระเอก เป็นทั้งตัวร้าย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ฝีมือดีมาก ผลงานปัจจุบันนะคะที่กำลังถ่ายทำอยู่ ก็มีเรื่องหุบพญาเสือ เดินทางมาถึงอันดับที่ 2 เป็นพระเอกอีกแล้ว ก็คือพระเอกคนนี้ วีวีรภาพ พระเอกที่ฝีมือดี ถึงแม้ว่าช่วงหลังๆนะคะ เขาจะรับงานละครน้อยมาก ผลงานเรื่องแรกกับทางช่อง 7 นะคะ ก็คือเรื่องกว่าจะรู้เดียงสา ออนแอร์ปี 2543 จนถึงปัจจุบันนี้ วีรภาพอยู่กับช่อง 7 มาทั้งหมด 21 ปี เยอะมาก พระเอกคนนี้นะคะ ปัจจุบันนี้นะคะเขาผันตัวไปเป็นผู้จัดละคร ผลงานที่หน้าจอเนี่ยก็เลยน้อยลง ผลงานละครที่ออนแอร์ทางหน้าจอ เรื่องล่าสุดก็คือเรื่องล่าท้าชน ผลงานที่เป็นผู้จัดเรื่องล่าสุด ก็คือเรื่องนางสาวส้มหล่น ซึ่งเราเชื่อว่าในอนาคตเขาก็คงกลับมาเล่นละครอีกแน่นอน ก็มารอลุ้นกันว่าจะเป็นเรื่องอะไร อันดับสุดท้ายก็คืออันดับที่ 1 ซึ่งเป็นผู้หญิงคนเดียวในคลิปนี้ ซึ่งเราเชื่อว่าทุกคนรู้ว่าเธอเป็นใคร จะเป็นใครไปได้ ก็คือนางเอกซุปตาคนนี้ อั้มพัชราภานั่นเอง นอกจากจะเป็นนางเอกเบอร์หนึ่งของช่อง 7 แล้ว เธอยังเป็นนางเอกเบอร์หนึ่งของวงการเลยก็ว่าได้ เธอคนนี้นะคะ อยู่กับช่อง 7 มาทั้งหมด 24 ปีแล้วนะคะ ผลงานเรื่องแรกกับทางช่อง 7 ก็คือเรื่องมณีเนื้อแท้ ออนแอร์ปี 2540 จนถึงปัจจุบันนี้ก็คือปี 2564 ทั้งหมด 24 ปี คือเยอะมาก มีใครให้มากกว่านี้ไหม ผลงานเรื่องล่าสุดของอั้มพัชราภาที่หน้าจอช่อง 7 ก็คือเรื่องจากศัตรูสู่หัวใจ ออนแอร์ไปเมื่อปีที่แล้ว ส่วนผลงานเรื่องใหม่ มีแน่นอน แต่ต้องรอลุ้นกันไปก่อนนะคะ ซึ่งคลิปนี้ทุกคนก็คงจะได้คำตอบแล้วนะคะ ว่าใครกันที่อยู่กับช่อง 7 มานานที่สุด ซึ่งเธอคนนั้นก็คือ ซุปตาตัวแม่อั้มพัชราภานั่นเอง เท่ากับว่า เบอร์หนึ่งฝ่ายหญิงที่อยู่กับช่อง 7 มานานที่สุด ก็คืออั้มพัชราภา แต่ถ้าเกิดเป็นฝ่ายชายเนี่ย ก็ต้องยกให้วีวีรภาพอยู่กับช่อง 7 มาทั้งหมด 21 ปี ก็คลิปนี้นะคะ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าคลิปนี้นะคะ มีข้อมูลเนี่ยที่ผิดพลาดตรงไหน เราก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ